สวัสดีครับ 432 วันสงครามยูเครน สถานการณ์นี้เริ่มเข้มข้น เพราะว่าการโต้กลับของยูเครนใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กองเชียร์รัสเซียรอลุ้นไม่น้อย จริงๆ กองเชียร์รัสเซียลุ้นมาตั้งแต่ 3 วันแรก ว่ารัสเซียจะยึดยูเครนได้ เดือนแรกที่ผ่านไป เดือน 2 เดือน 3 ค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ว่ารัสเซียนี้เป็นพญาหมีขาวเบอร์ 2 ของโลก ถูกผิดดีไม่ดีนี้ไม่คำนึงถึงนะครับ เชียร์เหมือนกับเชียร์กีฬา ไม่เคยคิดถึงน้ำตาผู้สูญเสีย แน่นอนว่า 3 เดือนรัสเซียยึดไม่ได้ อันนี้ก็ปลอบใจตัวเองว่ารัสเซียดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวแล้วครับ พอหน้าหนาวผ่านไปเนี่ยรัสเซียก็ยังยึดยูเครนนี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อ มีหนำซ้ำเนี่ยตอนนี้รัสเซียต้องมาลุ้นการโต้กลับของยูเครนนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะรอดไหม มันบอกสภาพของรัสเซียได้ดี ในระหว่างนี้กลาโหมของรัสเซียต้องประกาศผลงานนะครับ โดยการบอกว่ายึดบางพื้นที่ของเมืองบาร์กมุดได้ มันก็เหมือนเดิมเลยแหละครับ ก็คือยังยึดบาร์กมุดทั้งเมืองไม่ได้ จนผู้นำแวกเนอร์เริ่มหาทางลงแล้วละครับ ขู่ว่าจะถอนทหารออกจากบาร์กมุด เพราะว่ากองทัพรัสเซียไม่ช่วย รอยร้าวนี้เริ่มใหญ่ขึ้นระหว่างแวกเนอร์กับกองทัพรัสเซีย ตอนนี้ในบาร์กมุดก็มีการแย่งเส้นทางส่งเสบียง รัสเซียก็รุกหนักนะครับ แต่ว่ายูเครนยังต้านเอาไว้ได้ ในขณะที่นานาชาติส่งอาวุธให้กับยูเครนนี่มากขึ้นก็เพื่อสนับสนุนในการโต้กลับ ล่าสุดประเทศเช็กก็จะให้จรวดหลายลำกล้อง BM-21 MT มาเพิ่มนะครับ จากข้อมูลของยูเครนจัดกำลังไว้ 12 กองพล ก็มีกำลังนี่ราว 48,000 นาย ในการโต้กลับรัสเซียนะครับ ซึ่งดูท่าทางแล้วเนี่ยกำลังของรัสเซียมีเยอะกว่า แต่ว่ายูเครนได้เปรียบเรื่องอาวุธ ยูเครนจะวางแผนอย่างไร อันนี้มันก็น่าติดตาม ดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยฝากความหวังไว้กับ 12 กองพลนี้ มันก็ออกได้ทั้ง2ทางนะครับ ก็คือ 1 รัสเซียล่าถอยไป 2 รัสเซียต้านไว้ได้ ยูเครนต้องคิดเผื่อไว้ด้วย ทางเสนาธิการของโปแลนด์ก็เตือนยูเครนเหมือนกันว่ารัสเซียยังมีความแข็งแกร่งอยู่ และตอนนี้รัสเซียเตรียมตั้งรับ ซึ่งทำง่ายกว่าการบุก ยูเครนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือรอปะทะกัน ซึ่งจะมีการสูญเสียนี่จำนวนมาก และนี่คือสงคราม มันไม่ใช่กีฬานะครับ ไม่มีชนะได้3แต้ม ไม่มีแพ้ได้0แต้ม แพ้แล้วแพ้เลย เสียดินแดนเสียอิสรภาพ ไม่มีใครอยากอยู่ในสภาพสงครามแบบนี้นะครับ ส่วนทางยูเครนก็มีรายงานตัวเลขประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นี้ออกมานะครับ ทหารรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 190,960 นาย เพิ่มขึ้น 450 นายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้อยเพราะว่าเฉลี่ยแล้วที่ผ่านมา รัสเซียนี่เสียวันละ 666 นาย ต่อมานี่เป็นรถถังนะครับ 3,700 คัน เพิ่มขึ้น 1 คัน รถยานเกราะ 7,192 เพิ่มขึ้น 3 ปืนใหญ่ 2,921 เพิ่มขึ้น 7 ระบบต่อต้าน 295 เท่าเดิม เครื่องบิน 308 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 294 เท่าเดิม โดรน 2,476 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ ขีปนาวุธร่อน 932 เท่าเดิม จรวดหลายลำกล้อง 544 เท่าเดิม พาหนะ 5,845 เพิ่มขึ้น 3 นะครับ เรือรบ 18 เท่าเดิม แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 359 เพิ่มขึ้น 2 นะครับ เอาจริงการโต้กลับของยูเครนในครั้งนี้แอดมินอยากเห็น 40 มิลลิเมตร Bushmaster ที่ยิงแล้วแตกกลางอากาศนะครับ เพราะมันจะจัดการกับรัสเซียในหลุมเพาะนี้ได้ดี เพราะว่ารถถังมันไม่ได้ผลในบางครั้ง และแอดมินเชื่อว่ามีอาวุธใหม่เข้ามาช่วยยูเครนแน่นอนในครั้งนี้ ก็วัดกันนะครับ ระหว่างเสนาธิการของรัสเซียว่าจะเอาอย่างไร แอดมินเห็นรัสเซียนี่ขุดหลุมแล้วก็ทำแนวฟันมังกรไว้รอยูเครน เราต้องรอดูว่าฟันมังกรของรัสเซียเนี่ยจะหยุดยูเครนนี้ได้หรือไม่ กองเชียร์รัสเซียก็ต้องลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยรัสเซียด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดมินไม่เอาใจช่วยรัสเซียนี่อยู่แล้ว ขอให้โชคดี